สวัสดีครับ ผมพันธุ์บ้านๆครับ
สวัสดีครับ ผมแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีครับ ผมจะมาสอบถามน้องเขาครับ ก่อนที่เขาจะมาเป็นทหาร และก็ คิดยังไงว่า คือที่เขามาเป็นทหารนั่นแหละครับ แล้วก็ ไอเหตุการณ์ที่มา ทำงานที่สามจังหวัดนี้ว่าเหตุการณ์ไหนที่เคย ประสบการณ์ ที่พบเจอมานั่นแหละครับ เดี๋ยวก็จะมาสอบถามน้องเขาครับ วันนี้ อันดับแรกก็จะถามก่อนครับว่า น้องเขานี่ เคยทำงานที่ไหนหรือว่า ทำอะไรมาก่อนครับ ก่อนที่จะมาเป็นทหารครับ
อ๋อ ก่อนที่แจ๋วจะมาเป็นทหารนะครับ แจ๋วก็ เคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนครับเพื่อนๆ แจ๋วเป็นทหารเกณฑ์ ผลัดที่2ปี57ครับ
อยู่ค่ายไหนครับ
ไอส่วนค่าย ที่แจ๋วฝึกนั้น อยู่แจ๋วฝึกอยู่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินครับอยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ เป็น ค่ายของ เหล่าทหารสื่อสารครับ
อ๋อช่วงนั้นเป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์2ปีครับ
อ๋อ 2 ปีเลยครับ
57 58 59ปลด59ครับปลด
เออ
ปี59ครับเพื่อนๆ
ครับ
พอฝึก ใน หน่วยฝึกที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินเสร็จก็แจ๋วถูกส่งตัวมาอยู่กรมการทหารสื่อสารที่สะพานแดงกรุงเทพครับเพื่อนๆ
อ๋อไปฝึกที่ค่ายกำแพงเพชรแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับฝึกที่ค่ายกำแพงเพชรอยู่สมุทรสาครฝึกจบก็
อ๋อ
เขาส่งตัวแจ๋วมาอยู่ที่กรมการทหารสื่อสารครับอยู่กรุงเทพครับ
เออเป็นไงครับตอนเป็นทหารเกณฑ์นี่ สบายไหมครับ
ก็ <laughs> สนุกครับในช่วงชีวิตวัยรุ่นมันก็สนุกดีครับพี่
สนุกไหม อ๋อ เออ
มันได้ประสบการณ์หลายอย่างเลยครับ มันฝึก เราเขา ทำให้เราเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจครับทำให้เรามีความคิดที่ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
อืม
เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ
นั่นแหละครับ นี่แหละครับประสบการณ์ชีวิตในการ มาเป็นทหารหลังจาก ปลดทหารเกณฑ์แล้วก็ไปทำงานอะไรหรือเปล่าครับได้ไปทำงานไหม
อ๋อพอปลดทหารเกณฑ์เสร็จแจ๋วก็ ไปทำงานโรงงานครับ
อ๋อไปทำงานโรงงานนะครับ
ครับ
อ๋อ
ไปทำงานโรงงานอยู่ได้ประมาณ เกือบปีอะครับเพื่อนๆแล้ว แจ๋วก็ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของแจ๋วอะครับ มันทำแล้วมันไม่มีความสุขอะครับเพื่อน
อืม
แจ๋วก็เลยตัดสินใจ
แต่จะเป็นทหารพราน
ใช่ครับตัดสินใจมาสมัครทหารพรานลงสามจังหวัดชายแดนใต้ครับ
อ๋อ แล้วมาสมัครปีไหนครับ ไอ้เจลมา
แจ๋ว แจ๋วมาสมัครทหารพรานนี่ปี60ครับประมาณ ตุลานี่แหละครับ ประมาณตุลา60นี่แหละครับ ประมาณปลายปีครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ5 ปีแล้ว
6 ปีแล้วพี่ 6 ปีแล้วครับครับ
6 ปีแล้วใช่ไหมอ๋อเนี่ย
ตั้งแต่ 60มาถึง
เห็นไหม
66นี่ตอนนี้แจ๋วก็เป็นทหารพรานได้6 ปีแล้วครับ
แล้วฝึกนานไหมครับตอนฝึก
ตอนฝึกทหารพรานนี่แจ๋วฝึก45 วันครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อฝึก15 วันเลยฝึกที่ไหนครับฝึก
ฝึกอยู่ที่กรมครับกรม อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ
อ๋อ นั่นนะครับนี่แหละครับประสบการณ์ชีวิตของเรา นะ กว่าจะได้มาใส่ชุด ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับกว่าจะได้มาเป็น ทหารพรานนี่
ใช่ครับกว่า เราจะได้มาใส่ชุดนี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ ต้องผ่านการ <laughs> ฝึกทั้งร่างกายและจิตใจครับ
ครับเขาก็จะทดสอบหมดแล้วครับทั้งร่างกายและจิตใจ ว่าเราจะ อยู่ได้ไหม กว่าจะได้ มาใส่ชุดนี่
แต่อาชีพนี้แจ๋วก็ รักนะครับเพราะแจ๋วถูกปลูกฝังมา ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันครับ
อืม
ปลูกฝังจากพ่อครับเพราะพ่อแจ๋วก็เป็นอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยครับ
อ๋อแล้วพ่อก็เป็นทหารพรานเหมือนกัน
ใช่ครับพ่อปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับให้มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
อ๋อ นั่นแหละ
และพี่น้องประชาชนครับเพื่อน
นี่แหละครับเลือดนักรบ แล้วพ่อเกษียณแล้วใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับทุกวันนี้พ่อเกษียณแล้วครับอยู่บ้านครับ
เออ พ่อเกษียณแล้วครับ
ครับ
นั่นนะครับ เรามันอยู่ในสายเลือดนะ
ใช่ครับพี่มันอยู่ในสายเลือดครับ
แล้วไอ้นี่ละเหตุการณ์ ที่เคยเจอมามีไหมครับ ที่เรามาอยู่สามจังหวัดนี้แบบ เหมือนอะไรขึ้นเขาอะไรประมาณนี้
โอ้คือ
หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรไหมครับ
แต่บอกตรงๆเลยครับแจ๋วตั้งแต่แจ๋วมาอยู่สามจังหวัดนี่คือ แจ๋วก็ไม่เคยปะทะเลยครับ ไม่เคยเจอเหตุการณ์หนักๆเลยครับเพื่อนๆครับเพราะแจ๋วก็ทำงานปกตินะครับลาดตระเวนขึ้นเขา
เออก็อยู่สบายๆนะครับ
ลงห้วยเข้าป่าอะไรปกตินี่แหละครับเพื่อนๆ ไม่เคยเจอเหตุการณ์ปะทะหรือ เคสหนักๆสักครั้งเลยครับ
เพราะว่าหลังจากปี นี่แหละครับ57 58แล้วก็เหตุการณ์ก็ไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่ใช่ช่วงไม่เหมือนใหม่ๆครับไม่เหมือนช่วงปี50
ใช่ครับ
51นะครับนี่เหตุการณ์ยังรุนแรงอยู่แต่หลังๆมาก็ ถือว่าเหตุการณ์ไม่รุนแรงเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับดีขึ้นมากเลยครับ
ดีขึ้น พวกเราก็ทำงานแบบ ไม่ระแวงเท่าไหร่ครับ
ครับ
ไม่ ลำบากเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เหตุการณ์ยังรุนแรงนี่ไปไหนก็ ต้องระมัดระวังตลอดแล้วครับ นี่ก็เราก็ระมัดระวังตลอดแล้วครับ อยู่ ในพื้นที่แหละครับ
แต่ก็เราทำงาน ถึงเหตุการณ์ ทุกวันนี้จะไม่ค่อยรุนแรงเหมือน เมื่อก่อน แต่เราก็ทำงานด้วยความระมัดระวังครับด้วยความไม่ประมาทครับ
นั่นนะครับ
ทุกอย่างต้องละเอียดรอบคอบครับ
ยังมาฝึกนี่ รุ่นแจ๋วคนเยอะไหมครับ ฝึกเยอะไหม
รุ่นแจ๋วนี่ <laughs> ประมาณ
ฝึกกี่คนครับ
ถ้าแจ๋วจำไม่ผิดประมาณ60กว่าคนได้อยู่ครับพี่ครับ
เนี่ย
แต่มันใช่ครับ
อ๋อฝึกมาเยอะนะครับ
มันก็หลายปีแล้วครับ5-6 ปีแจ๋วก็ จำเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่ค่อยได้แล้วครับ เพราะ
<laughs> ต่างคนต่างไปทำงาน
ใช่ครับ ต่างคนต่างฝึกจบก็แยกกันทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ เพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ก็ นี่ครับ มาอยู่กับพี่ๆที่กองร้อยเดียวกันนี่นะครับ สนิทคุ้นเคยกันมากเลยครับ
ก็นี่แหละครับ มาสอบถามน้องเขาแล้วครับ ก็มันอยู่ในสายเลือดนั่นแหละครับ พอเราได้มา ทำงานร่วมกันแล้วครับ ก็เลยมาสอบถามน้องเขานั่นแหละครับ นะเพื่อนๆ นี่แหละครับ เดี๋ยว เอาไว้ โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวต้องรับภารกิจต่อแล้วครับ หลังจากที่เราว่างก็มานั่งคุยกันกับน้องเขา เดี๋ยววันหลัง มีโอกาสครับ แล้วก็ จะได้ไป คุย หรือว่าสอบถามน้องเขาอีกครับ นะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็ เพื่อนๆเดี๋ยวผมให้น้องเขา ฝาก ช่องอะไรของเขามั่งครับ
ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องเล็กๆของแจ๋วด้วยนะครับ ชื่อช่องอ้ายแจ๋วหวานเจี๊ยบครับเพื่อนๆช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับ สำหรับผมพราน บ้านๆครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับวันนี้ สำหรับวันนี้ผม พราน บ้านๆ
กับอ้ายแจ๋วหวานเจี๊ยบ
ครับพวกผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ